อันนี้จะเป็นพวกเส้นขนมจีน พวกเป็นแป้งอะไรพวกนี้แป้งแผ่นๆ เปิดเฉพาะวัน อังคารกับพฤหัสครับ เปิดให้แต่ขนสินค้าฝั่งโน้นมาอย่างเดียว แต่บ้านเราจะข้ามไปไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีธุระจำเป็นอะไร จริงๆ เขาไม่ให้ข้าม เพราะว่า ถามเจ้าหน้าที่แล้วครับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด่านตรวจ แต่คนไทยก็ไม่มีใครข้ามไปหรอกครับ เนี่ยข้ามแม่น้ำอ่ะ แม่น้ำเหือง นี่เขียนป้ายไว้อยู่ ห้ามข้ามก่อนได้รับอนุญาต วิถีชีวิตชายแดนไทยลาวฝั่งนู้นเป็นแขวงไชยบุรีครับ ตรงนั้นก็มีป้ายภาษาไทยเขียนอยู่ มันจะไม่คึกคักเหมือนบ้านเมืองแพร่ บ้านเมืองแพร่ก็จะเป็นน้ำแคบกว่านี้ แต่ว่าสามารถข้ามไปได้ ทำเรื่องข้ามไป ฝั่งไทยฟรีครับทำเอกสารกับเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย ถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นก็เสียค่าเหยียบแผ่นดิน 90 บาท มันใกล้กันก็จริงนะพวกนู้นก็เป็น วัวฝั่งลาวน่ะฝั่งลาวเรือก็ฝั่งลาวทั้งหมดเลย เวลาน้ำมันมาน้ำมันเหมือนทางภาคเหนือเลยครับ น้ำขุ่นสีเลือดแบบเนี้ย สีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนเนี่ยนี่เป็นเส้นครับ เส้นพวกเส้นขนมจงขนมจีนอะไรพวกเนี้ย เส้นก๋วยเตี๋ยว ก็จะมีพ่อค้ามารับพวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ภาษาก็ภาษาเลยครับคล้ายๆกันภาษาพูดเหมือนกัน